กับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกันในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มีสมเด็จวัดระฆังยุคปลายพิมพ์เกศบัวตูมนะครับมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดี การสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมยุคปลาย นะ เป็นพระที่ค่อนข้างแก่มวลสารนะครับเราจะเห็นมวลสารเยอะเลย แล้วก็เป็นพระที่ผ่านการลงรักนะครับพระองค์นี้เคยลงรักมาก่อนนะ สัดส่วนของเนื้อปูนนะครับก็เป็น ปูนเปลือกหอยเผาค่อนข้างที่จะออกไปทางปูนสุกนะครับตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะออกไปทางเนื้อปูนเผานะครับเพราะเราจะเห็นชาวไซต์ในปูนสุกขึ้นนะค่อนข้างเยอะ นี่คือพิมพ์เกศบัวตูมนะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์เกศบัวตูมในแม่พิมพ์วัดระฆังนะครับก็จะแตกไปอีกหลายแม่พิมพ์นะครับเพื่อนนะมีซุ้มเล็กซุ้มใหญ่นะครับมีองค์เล็กองค์ใหญ่นะองค์ล่ำ มีหลายแม่พิมพ์นะครับ มาดูนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะ ที่จริงพิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยนะครับจะมี ติ่งหูทั้งสองด้านนะเพื่อนดูให้ดี เห็นนะ มองเห็นหรือเปล่า ซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับ ไม่มีเส้นชายจีวรจะมีเส้นแซมนะฮะ ถ้าไม่มีเส้นแซมก็จะเป็นพิมพ์เจดีย์เลย เนี่ยคือพิมพ์เกศบัวตูม เนื้อเก่าสวยนะครับชาวไซงอกเยอะมากนะองค์นี้ และมวลสารก็เยอะ นะครับเนี่ยร่องรักเดิมเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เนี่ยร่องรอยของรักนะครับที่ซึมลงไปอยู่ในเนื้อ นะที่เหลือก็กร่อนลอกล่อนไปตามสภาพและกาลเวลา นะครับ นี่คือพระแท้หนึ่งองค์นะครับที่นำมา แบ่งปันให้กับแฟนพระเครื่องในช่องนะครับถ้าท่านใดสนใจ อยากจะเก็บสะสมพระแท้นะครับที่ทันยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตตามตำราเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับในสมเด็จวัดระฆัง นะ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับเพื่อน 40,000 นะ ก็อยู่ในราคาที่พอที่จะจับต้องได้นะครับ นะท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นพระแท้ของ FC ทางบ้าน นะ วันนี้ผมก็ถือโอกาสนำมาเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาด้วย องค์นี้ค่อนข้างแก่มวลสารนะครับ เนี่ยดูมวลสารเยอะมากเม็ดแดงเม็ดผง ดูเนี่ย ดูเม็ดแดงเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เหมือนกับก้อนเทียนผงเหลืองเนี่ย เห็นไหม เราดูกลุ่มคราบขาวๆเห็นไหม นี่คือแคลไซต์ในกลุ่มปูนสุกนะครับแคลไซต์เหล่านี้นะเพราะว่าปูนเนี่ยนะครับเขาเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนที่ไม่สูง พอเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนนะครับ500ถึง600 700องศาสูงสุดเนี่ยนะครับ นะปูนเนี่ยเปลือกหอยเนี่ยมันไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นปูนเปลือกหอยที่เผาด้วยอุณหภูมิความร้อน500ถึง700องศานะครับมันก็จะมีแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ จากแคลเซียมคาร์บอเนตก็เปลี่ยนเป็น ปูนสุกปูนดิบแคลไซต์ในปูนสุกปูนดิบนะครับงอกไปตามสภาพ เห็นไหม นี่คือ วัสดุที่นำมาสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับตามตำรามันต้องปูนเปลือกหอยนะ มีหินข้าวเม่ามีเม็ดดำมีอัญมณีพวก โกเมนนะครับองค์นี้ก็มีพวกพลอยนะครับกลุ่มรัตนชาตินะก็จะอยู่ในกลุ่มพวกโกเมน สีแดงเนี่ยเพื่อนดูนะครับหินเขี้ยวหนุมานแคลไซต์ดูตรงเข่าเนี่ย เห็นไหม นี่ แคลไซต์ขึ้นเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม เวลาเราขยายขึ้นมานะมันจะเป็นก้อนเป็นผลึก นะครับ นะนี่แคลไซต์ ในแต่ละองค์ก็จะงอกมากน้อยไม่เท่ากัน นะครับ ดูเนี่ยเห็นไหมงอกมาเป็นก้อนๆเลย ซึ่งในพระเซียนผมไม่เคยเห็นเลยในหนังสือตำราพระขนาดของเซียนนะครับถ่ายภาพชัดๆก็ยังไม่เห็นลักษณะการงอกของปูนหรือแคลไซต์เลย นะ เนี่ยพระแท้หนึ่งเนื้อหานะครับเบื่อดูไว้เป็นตัวอย่างได้ เห็นไหมนี่กลุ่มแคลไซต์ในปูนสุกเห็นไหมใต้ฐานเนี่ย เห็นไหม เป็นกลุ่มปุยขาวๆเนี่ย ก็จะงอกขึ้นมาที่เปลือกผิว เนี่ยดูเนี่ย เห็นไหม เนี่ยความเก่าที่เราเรียกว่าความเก่า ในพระสมเด็จของแท้ เห็นไหม ดูดิครับการแตกตัวการงอกของปูน เนื้อก็สวยนะครับองค์นี้เนื้อค่อนข้างสวยนะ เนี่ยดูเนี่ย ความเหี่ยวความฉ่ำ นะครับสวยงามมวลสารก็เยอะนะครับมวลสารนี่ค่อนข้างเยอะ เนี่ยดูบนซุ้มเห็นไหมดูก้อนแคลไซต์ที่แตกงอกบนซุ้มเนี่ย เนี่ยดูกลุ่มฝ้าขาวเห็นไหมทำไมรักเหล่านี้มันถึงกร่อนออกไปเพราะปูนเหล่านี้มันงอกนะครับแล้วมันก็ดันรักอีกทีหนึ่ง นะครับ พระ150 ปีผ่านมาเนี่ยนะส่วนใหญ่ถ้า เป็นลงรักจริงเนี่ยแห้งเก่าผุกร่อนลอกล่อนนะครับส่วนใหญ่พระที่มีรักเดิมอยู่ ก็มีบ้างนะครับเบื่อนะก็มีพวกที่ลงพวกสารเคลือบไว้หนาๆนะครับพวกที่เรียกว่าชาติอย่างเงี้ย นะพวกนี้จะเหนียว นะครับ จะเป็นลักษณะที่เหนียวมาก ถ้าเป็นรักดำธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับลอกล่อนเกือบจะหมดแล้วในพระสมเด็จเนี่ย เห็นไหม ร่องรอยของคราบรักที่หลงเหลืออยู่บ้างเนี่ยนะครับซึมเข้าไปอยู่ในรอยปริ มันก็เห็นเป็นคราบดำๆเนี่ยนี่เขาเรียกว่าคราบรักนะครับ องค์นี้มวลสารค่อนข้างเยอะนะเพื่อนดูนะเห็นไหมมวลสารเยอะ นี่ที่ซุ้มนี่จะเป็นแร่น่าจะเป็นเหล็ก นะครับไม่เหล็กน้ำไหลก็เหล็กน้ำพี เห็นไหมเนี่ย นะเนี่ยเป็นเหล็ก เป็นแร่เหล็กอะ เนี่ยมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงก้อน อัญมณีพวกหินข้าวเม่านะครับ นี่ดำๆเนี่ยเห็นเพื่อนดูนะครับ เห็นไหมเป็นแร่อะไรสักอย่าง นะครับดำๆเนี่ย มวลสารพุทธคุณทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยนะ เม็ดแดง เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เม็ดแดง เห็นไหมแคลไซต์นี่งอกก้อนเป็นผลึกเลย เนี่ยเพื่อนดูเนี่ย นะครับนี่พระแท้ดูง่ายนะครับดูง่าย ถ้างอกรายละเอียดจัดๆอย่างเงี้ยนะครับพระเนี่ยจะดูง่าย เห็นไหมปูนสุกนะครับใต้ซอกแขนเห็นไหมเป็นฝ้าเป็นปุยขาวๆเห็นไหม แคลเซียมคาร์บอเนตมันงอกได้นะครับมันไม่ตาย นะ ปูนสุกเนี่ยยิ่งปูนดิบเนี่ยนะครับ ถ้าปูนดิบจะจัดเนื้อมันก็จะแข็งนะครับดูแกร่งเหมือนกับมวลเปลือกหอยอ่ะเมื่อก็จะเนี่ย นะครับมวลผิวเปลือกหอยมามันแกร่งนะครับแน่น นะ มันก็เป็นธรรมดา อย่างที่บอกว่าพระสมเด็จถ้าตามตำรานะครับมันต้องแคลเซียมนะ มันต้องปูนเปลือกหอยเท่านั้น ถ้าเป็นปูนใหม่นะครับหรือพวกกลุ่มปูน ซีเมนต์ปูนปลาสเตอร์พวกนี้มันจะไม่มีแคลไซต์งอกนะครับ เพราะไม่ใช่วัสดุของ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับไม่ได้เป็นวัสดุตามตำราไง นะเราต้องเข้าใจนะครับประวัติศาสตร์นะเข้าใจ ประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับ ทุกคนนะผมว่านะศึกษาตำราเล่มเดียวกันทั้งนั้นแหละ แต่ นะครับ อยู่ที่ว่ากลุ่มไหนนะ เก็บสะสมตามตำรา ก็คือเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับสายวิทยาศาสตร์นี้ตามตำราแน่นอนนะครับเหมือนผมนี่ผมก็เก็บตามตำรานะครับผมต้องหาปูนเปลือกหอยที่เก่า นะ เวลาพิจารณาพระเพื่อนเหมือนกันนะครับเราก็ต้องพิจารณาเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นหลัก นะครับเนื้ออื่นไม่ใช่คุณสมบัติของสมเด็จวัดระฆังอ่ะนะเราจะไปเก็บได้ไง นะ โดยเฉพาะพระวังหน้าพระสายวังเนี่ยนะครับมวลสารมีหลากหลายนะครับเนื้อเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เก็บสะสมพระสมเด็จเนี่ยนะครับเราต้องเก็บพระสายวัดนะ แล้วแต่อยู่ที่ความศรัทธานะครับอันนี้ก็ไม่ได้กะเกณฑ์นะครับเบื่อนแต่ นะถ้าเราไปศึกษากลุ่มพระสายวังเนี่ยนะที่สร้าง ในยุคสมเด็จพุทธจารย์โตก็มีหลังยุคสมเด็จพุทธจารย์โตก็มีนะครับก็เป็นพิมพ์พระสมเด็จเหมือนกันแหละ นะบางวาระก็สร้างจากปูนตัวหอยบางวาระก็สร้างจากเนื้อ นะพวกปูนอะไรปูนปอร์ตแลนด์ก็มี นะครับพวกดินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกนั้นมันคนละกลุ่มนะครับคนละกลุ่มเนื้อหามวลสารกับผงปูนเปลือกหอยนะ คนละกลุ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บสะสมนะครับตามตำรานะไม่ว่าไม่พิมพ์ไหนก็แล้วแต่เพื่อน นะครับไม่ว่าพิมพ์ไหนก็แล้วแต่ เนี่ยดูเดี๋ยว ทั้งเนื้อทั้งมวลสารนี่เก่า เห็นไหม มวลสารนี่เยอะมาก ซูมไปตรงไหนก็เห็นมวลสารซูมไปตรงไหนก็เห็นแคลไซต์งอกเห็นไหม เนี่ยก้อนแคลไซต์ เห็นไหม เนี่ยคือลักษณะของ ปูนที่งอกเป็นแคลไซต์แล้ว เห็นไหมมันจะไม่เหมือนมวลปูนที่เป็นปูนใหม่ นะ คือมันเปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้วอ่ะ แล้วต่อไปนะครับอีก50 ปี60 ปีข้างหน้านะครับมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะ ปูนเหล่านี้มันงอกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปเรื่อย นะครับมันงอกไปเรื่อย นะค่าแคลเซียมก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ พระที่มีค่าแคลเซียมต่ำเนี่ยเพื่อนนะครับจะเป็นพระที่แก่พวกผงพุทธคุณ นะครับก็คือผงช็อกอะนะ ถ้าเราตรวจสอบทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับค่าแคลเซียมมันจะขึ้นน้อย นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นผงพุทธคุณเยอะนะครับมันก็ถูกต้อง นะตามสัดส่วนที่ผสม มาดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังก็จะมีคราบรักเห็นไหมที่ผุกร่อนลอกล่อนไปตามสภาพบ้าง เนื้อดีมากนะครับองค์นี้มวลสารก็ดีเห็นไหมเนี่ยมวลสารเพียบเลย เม็ดแร่เนี่ยเพื่อนดูนะครับแร่ดำๆเนี่ย เนี่ย นะครับแร่เหล็กไหลไพดำหรือเปล่าเนี่ย นะผมว่าน่าจะใช่ นะครับที่ก็เรียกว่าเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลไพดำเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะใช่นะครับไม่ใช่แร่เหล็ก เนี่ยดูเนี่ย ก้อนเนี้ยน่าจะใช่เหล็กไหลไพดำนะครับแดงๆข้าง เนี้ยน่าจะเป็นเนี่ยพวกกลุ่มอัญมณีนะครับพวกโกเมนนะเป็นกลุ่ม รัตนชาตินะครับอยู่ในกลุ่มพวกโกเมน นะครับเนื้อหยกก็มีนะครับในสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นะ ชมทางด้านนี้ดีกว่า นะครับจะได้เห็นเต็มองค์หน่อย เนี่ยมาดูเม็ดแดงซุ้มกอ นะครับดูเดี๋ยว ใครบอกว่าซุ้มกอนี่มีเยอะไม่ได้เนี่ยมันแล้วแต่นะเบื่อนว่ามันจะอยู่ที่องค์ไหนมากองค์ไหนน้อยนะครับในการผสมเนื้อพระเนี่ยเขาเป็นการกะเกณฑ์นะครับไม่ได้เป็นลักษณะที่ นะครับ กดมาหนึ่งองค์เม็ดแดงหยิบซุ้มกอมาสักนิดสิมาแปะแปะมันไม่ใช่เนี่ยเขาผสมรวมกันกับปูนเลยนะครับผสมรวมกันไปเลยแล้วแต่จะไปอยู่ที่องค์ไหนมากองค์ไหนน้อยนะครับนะ มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับบางองค์เนี่ยแทบจะไม่เห็นก็มี นะถึงจะไม่มีซุ้มกอนะครับบางทีมันอาจจะอยู่ในเนื้อนะครับเบื้องใช่ไหมอาจจะอยู่ที่เนื้อชั้นใน นะครับอาจจะไม่โผล่ที่ผิวเนื้อเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเก๊นะครับ เราก็ต้องมาดูที่อะไรมาดูที่ปูนเนี่ย นะครับมาดูที่กายภาพของปูนเนี่ยนะฮะมันเก่าไหม นะครับแคลไซต์งอกไหมเนี่ยดูเนี่ยนี่แคลไซต์ เห็นไหม เนี่ยนะครับก้อนผลึกแคลไซต์เห็นไหม เนี่ยงอกมาจากเนื้อปูนชัดเจน มวลสารจัดจ้านเยอะมาก ดูเนี่ย เม็ดแดงผงแร่ เห็นไหม เยอะมากนะครับมวลสารในพระองค์เนี้ย ทั้งหยาบทั้งละเอียดเห็นไหมนี่ เนี่ย หลากหลายนะครับเพื่อนหลากหลายมากนะ ดูเนี่ย นี่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมวลสารเนี่ย แล้วดูเนื้อเห็นไหม มันไม่เรียบนะครับเพื่อนผิวพระสมเด็จของแท้เนี่ยนะครับ นะเราต้องดูนะครับความไม่เรียบเนี่ยนะของเนื้อพระสมเด็จของแท้เนี่ย ความไม่เรียบเหล่านี้มันเกิดจากการงอกของปูนหรือเปล่านะครับมันต้องเกิดจากการงอกของกลุ่มปูนนะ ไม่ใช่ไม่เรียบจากการทำปลอมทำเนื้อหยาบๆนะเพื่อนเข้าใจไหม ทำเป็นเนื้อหยาบๆนะครับในกลุ่มพระปลอมพระเก๊เนี่ย นะถ้าในกลุ่มพระโรงงานเนี่ยก็จะทำแบบเนื้อหยาบๆดูเหมือนเนื้อยุบย่นย่อนะครับแต่ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นลักษณะการงอกของกลุ่มปูน นะถ้าเป็นลักษณะการงอกของปูนหรือก้อนผลึกแคลไซต์เนี่ยเพื่อนดูนะครับ ขยายขนาดนี้เห็นไหมส่วนที่มันงอกเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับ เห็นไหม มันจะงอกเป็นผลึกเห็นไหมเนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วเวลาเราลงกล้องเนี้ยนะครับมันจะงอกอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะกล้องที่เราใช้ตัวขยายเลนส์ขยายเนี่ยนะครับมันจะซูมละเอียดนะเพื่อนก็จะมาเห็นไหมเราจะเห็นเลยว่ามันงอกลอยอยู่ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมมันงอกเป็นก้อนแคลไซต์เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนในพระเซียนนะครับมันไม่มีนะ แล้วเนื้อพระเซียนก็สังเกตดูนะครับ นะ หลายหลายองค์นะในหนังสือเนี่ย มันไม่ได้มาจากปูนเปลือกหอยด้วยซ้ำ นะครับ คนที่รู้จักและทำความเข้าใจกับเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นแล้วเนี่ยท่านไปดูเลยนะครับ ในหนังสือพระหลายๆเล่มนะ ที่องค์แพงๆเอ่ยเนี่ยนะครับ นะ มันไม่ใช่มวลสารวัสดุตั้งต้นนะครับปูนเปลือกหอยเลย เนี่ยนี่มวลสารที่เป็นน่าจะเป็นแร่นะครับเนี่ย ก้อนสีแดงเนี่ย นะครับเพื่อนดูเดี๋ยว เนี่ยกลุ่มรัตนชาติ นะ แดงเลือดนกเลยไม่รู้นะแดงเหมือนอัญมณีแต่ไม่ใช่ทับทิมนะครับพวกนี้ผมว่าในอยู่ไม่ใช่อเมทิสนะฮะโกเมนแดงๆส่วนมากนะครับ อเมทิสก็จะออกฟ้าๆนะฮะออกม่วงๆนะครับในพระสมเด็จเนี่ยก็มีนะครับที่เป็นกลุ่มอเมทิสพวกเนี้ย เนี่ยดูลักษณะเห็นไหมก้อนแคลไซต์เพื่อนดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ย องค์นี้ก็ถือว่าขึ้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเพื่อนนะก็งอกจัด มวลสารก็จัดจ้านนะครับมวลสารก็จัดจ้าน พุทธคุณเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับพระแท้ยังไงก็มีพุทธคุณ นะพระแท้ก็มีพุทธคุณ นะครับความแท้เก๊เราไม่ได้วัดที่ราคา นะมันต้อง ดูที่เนื้อเห็นไหมดูก้อนแคลไซต์นี่งอกเต็มไปหมดเลย เห็นไหม มันต้องดูที่ความเก่า ดูที่เนื้อพระ นะครับถึงจะบอกได้ว่า พระองค์นี้นะครับเป็นพระแท้ตามตำราหรือเปล่าเป็นพระสายวัดระฆังหรือเปล่านะครับ เนี่ยพระแท้ที่ชาวบ้านก็ยังมีอีกเยอะนะครับเพื่อน นะ พระแท้นะครับเพื่อนมันมีสองแบบนะผมจะบอกให้ พระแท้ที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตกับพระแท้ที่ไม่ทันยุค นะครับพระแท้ที่ไม่ทันยุคก็คือเป็นพระที่สร้างยุคหลัง นะ หลังจากสมเด็จพุทธจารย์ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับก็ยังมีสร้างเรื่อยๆก็อาจจะใช้แม่พิมพ์วัดระฆังเดิมนะครับสร้างเพิ่มเติมมันขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราจะพบเจอว่าพระแท้ยุคหลังก็มีนะครับ พระที่ไม่ทันยุคเนี่ย แต่ถ้าเราจะศึกษาหาพระแท้ที่ทันยุคนะครับเราก็ต้องดูการงอกของแคลไซต์ นะในปูนเปลือกหอยเนี่ย อันเนี้ยมันจะบ่งบอกได้เลยนะครับว่าพระเนี่ยสร้างทันยุคแน่นอนยิ่งงอกมากยิ่งดีนะครับเบื่อยิ่งขึ้นเยอะยิ่งอายุเยอะ นะครับ พระเนี่ย ถ้ายิ่งงอกจัดนะครับแคลไซต์ขึ้นเยอะนะครับปูนสุกขึ้นเยอะนะครับ บ่งบอกได้ถึงพระองค์นี้มีอายุการสร้างนะครับที่เก่า นะบ่งบอกได้ถึงความเก่าพูดง่ายๆนะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่า ในพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เพราะว่าแคลเซียมหรือปูนเปลือกหอยนะครับมันก็จะงอกไปเรื่อยต่อไปมันจะเกิดขึ้นอีกนะครับในองค์เนี้ยนะอีก20 ปี30 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าแคลไซต์ก็จะพอกพูนเพิ่มขึ้นไปอีกมันไม่ได้อยู่ระดับเดิมนะครับ เพราะมันคือคุณสมบัติของปูนเปลือกหอยนะของแคลเซียม เราต้องเข้าใจนะครับ เนี่ยพระองค์นี้ขอแนะนำเลยนะครับเนื้อดีมวลสารดี นะใครสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับนะทักมาได้เลยท่านจะต่อรองเท่าไหร่นะครับผมจะบอกเจ้าของพระให้ นะ มันขึ้นอยู่กับเจ้าของนะเขาตั้งมาเท่านี้คุณจะต่อเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับแต่พระองค์นี้ก็เป็นพระแท้นะครับนะแท้แน่นอน นะตรวจสอบมวลสารธาตุได้ นะครับตรวจสอบอายุได้พระเนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะนำพระแท้มาเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ